สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ อ่อนมี อยู่สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วันนี้ผมจะมาประกอบเครื่องตรวจจับเท็จ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบเครื่องตรวจจับเท็จมีดังนี้ หนึ่ง ไดโอด สอง ตัวต้านทาน สาม ทรานซิสเตอร์ สี่ เกือกม้า ห้า คาปาซิเตอร์ไม่มีขั้ว หก คาปาซิเตอร์มีขั้ว เจ็ด ไฟ แอล อี ดี แปด ตาไก่ เก้า ตะกั่ว สิบ สายไฟ สิบเอ็ด แผงวงจร สิบสอง หัวแร้งบัดกรี สิบสาม ถ่านเก้าโวลต์กับขั้วถ่าน เริ่มประกอบวงจร เราจะประกอบวงจรตามรูป เริ่มเดินสายไฟ เราจะเดินสายไฟตามรูปนี้
คุณเลี้ยงแมวกับหมาใช่หรือไม่
ใช่
สังเกตว่าไฟ แอล อี ดี ติดเพียงสามดวง เพราะความชื้นบนผิวหนังเป็นปกติ แสดงว่าพูดความจริง
คุณชอบเล่นเกมใช่หรือไม่
ไม่
สังเกตไฟ แอล อี ดี ติดครบสี่ดวง เพราะความชื้นบนผิวหนังมากกว่าปกติ แสดงว่าพูดเท็จ เครื่องตรวจจับเท็จ เป็นวงจรที่เหมาะสำหรับนำไปเล่นในหมู่เพื่อนๆ ในยามว่าง ซึ่งวงจรนี้จะใช้หลักการตรวจจับความชื้นบนผิวหนัง ถ้าพูดเท็จจะทำให้ความชื้นบนผิวหนังมากกว่าปกติ จึงทำให้วงจรนี้สามารถตรวจจับเท็จได้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับ